สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะตอนนี้ก็อยู่ผม redfilling นะฮะวันนี้เราก็อยู่ในเกม Taora นะฮะเกมนี้ก็เป็นเกม Survival นะฮะอารมณ์คล้ายๆเกมเอ่อ Survival ทั่วไปนะฮะก็เอาชีวิตรอดโลกที่ล่มสลายนะฮะก็จะมีพวกซอมบี้อะไรเงี้ยครับของสร้างของนะฮะแล้วก็เกมนี้นะฮะเป็นเกมเปิดให้เล่นฟรีนั่นเองนะทุกคนนะฮะสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้นะฮะสามารถไปโหลดมาเล่นฟรีได้นะซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีโหมดออนไลน์นะฮะแต่น่าจะมาในอนาคตนะครับคุณผู้ชมนะฮะเอาละครับเราจะไปเริ่มเล่นเกมนี้กันเลยนะฮะเราจะไปเริ่มกันที่เริ่มเกมใหม่กันนะฮะโอเคนะผมแอบเล่นไปนิดนึงนะก็นะ test เกมเฉยๆนะโอเคเราไปดูกันเลยนะฮะ เอาละฮะตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมแล้วนะฮะซึ่งเริ่มเกมมานะฮะเข้ามาถึงก็จะมี quest อะไรให้เราทำ quest แรกนะฮะก็ดูไปทางขวามุมบนได้เลยนะ เอาขวานไปไว้ที่คลังนั่นเองนะครับผมก็เดินไปตามที่มันชี้เลย อ๋อนี่ไงเดี๋ยวอย่างแรกนะฮะเราต้องการท่อนไม้สามสิบท่อนนั่นเองนะตอนนี้เราก็ใส่ขวานเป็นที่เรียบร้อยแล้วกดที่เลขสี่นั่นเองนะเดี๋ยวเดินไปตัดต้นไม้แถวๆนี้แล้วกันไหนดูดิ action ตอนตัดต้นไม้ โอ้โห ถือว่าก็โอเคเลยนะ ท่อนไม้อ๋อเก็บได้ด้วยเออโอเคเลย โอ้ยต้นใหญ่โอ้ ต้นใหญ่ก็ตัดได้แหลมเลย โอ้ยังไม่ครบอีกอีกท่อนเดียวโอ้โหตัวนี้ตัวนี้ได้พอดีเลย อ้าวโอ้โหภารกิจเสร็จสิ้นนะฮะเราได้รับเงินหนึ่งร้อยด้วยนะดูเหมือนจะมีเงินให้ใช้ด้วยนั่นเองนะทุกคน ผมว่าน่าจะเอาไว้ซื้อพวกอาวุธแน่ๆเลย เดี๋ยวเรากลับไปที่แคมป์ก่อนนะฮะเหมือนจะสำเร็จ quest แล้ว โอเคมันบอกให้ไปที่สร้างเวิร์กช็อปนะ วางเลยเวิร์กช็อป ว้าวเราได้เวิร์กช็อปมาแล้วนะฮะทุกคน เออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ภารกิจเสร็จสิ้นอีกแล้วนะฮะคุณสามารถสร้าง item ต่างๆได้ในเมนูสร้างนะฮะ item จำเป็นในการสร้างจะแสดงที่ด้านบนและผลลัพธ์แสดงที่ด้านล่างนั่นเองนะครับผม นะมีภาษาไทยก็ ชิวๆไปครับ ไม่ต้องมานั่งแปลอยู่ นี่มาดู quest ต่อไปนะฮะให้สร้างธนูนั่นเองนะฮะ ธนูน่าจะอยู่ในหมวดปืนหรือเปล่าอ่าใช่จริงด้วยใช้ไม้ยี่สิบเลยนะ ค่อนข้างจะใช้เยอะเลยฮะ นี่ภารกิจเสร็จสิ้นนะได้ลูกธนูมาด้วย ผู้รอดชีวิตสามารถรับประสบการณ์และเพิ่มเลเวลได้เมื่อเลเวลเพิ่มขึ้นแล้วผู้รอดชีวิตจะได้รับแต้ม skill และแต้มตัวละครนะ อ่าเหมือนจะเป็นเอ่อระบบอัพ skill นั่นเองนะครับคุณผู้ชม ก็ถือว่าเจ๋งเลยนะนี่ เราเน้นอะไรเราก็อัพอันนั้นไปนะฮะนี่เรายังจะยังไม่อัพก่อนก็ได้เนาะเดี๋ยวรอก่อนนะ โอเคมาถึงก็ quest ต่อไปก็ quest ล่ากวางนะ ดูเหมือนจะใช้ธนูนี่แหละในการล่ากวางนะ ไหนดูที่ธนูโอ้โห เดี๋ยวนะ เป้าพี่แกจะใหญ่เกินไปป่ะ อ๋อเดี๋ยวนะถ้าเราวิ่งอย่างนี้ เรายิงอ๋อเป้าจะไม่นิ่งด้วยเฮ้ยเจ๋งนะทุกคน ถ้าเราวิ่งเรายิงเป้ามันจะใหญ่อะทุกคน นี่เห็นไหม นี่เป้าใหญ่แต่ถ้าเรายืนนิ่งๆแบบนี้แล้วก็ มั่วเข้าให้ headshot โอ้โหระบบเกมน่าสนใจนะทุกคนไม่ใช่แบบว่าเรามาถือยิงแบบ ง่อยๆนะเออเจ๋งเจ๋งเจ๋งชอบชอบ ต่อไปนะสร้างแคมป์ไฟนะ กดตัวอันไหนเอ่ยกด Tab ก็ได้เนาะ กด Tab เพื่อเปิดหน้าต่างที่เก็บของขึ้นมานะ นี่มีสร้างนะฮะนี่ไงแคมป์ไฟง่ายๆ โหระบบเข้าใจง่ายมากทุกคนคุณสามารถวางสิ่งของบางอย่างเช่นแคมป์ไฟเตียงธรรมดาละและสามารถคลิกขวาที่สิ่งกีดขวางได้แล้ววางนะ โอ้ easy เลย หมุนวัตถุดิบอะไรได้เนาะเออ คิว อี เค ชิวๆไปฮะ เมื่อกี้แคมป์ไฟอันนี้ กดยังไงเอ่ย สถานที่ วางใกล้ๆศพเลยแล้วกัน ไหนดูเด้ อ่าเหมือนจะมี quest ให้เราทำสเต็กห้าอันนะ เอาหมดเลยเอ้ยไม่ใช่อันนี้มันถ่านหิน ทำเสมือนสเต็กเลยก้อนกลมๆ โอเคสำเร็จไปอีก quest ฮะโอ้โหเริ่มเกมมา quest สำเร็จไปรัวๆเลย เหมือนจะเป็นการสอนเล่นไปในตัวนะฮะทุกคน ก็ชิวๆไปเนาะ โอเคมาถึงขั้นต่อไปละ สร้างไม้กระดาน ไม้กระดานสิบอันเนาะเราถึงปะเนี่ย อ้าวไม้หมด โอ้ไปตัดไม้ก่อน โอเค ออกไปฟาร์มไม้ก่อน ไม้ถึงนี้ไกลจังวะนี่ไม้ตรงนี้ก็ได้ใกล้ๆเฮ้ยอันนี้เก็บไม่ต้องตัด <laughs> ง่ายๆฮะเริ่มเกมมาถึงก็ทำ quest เรื่อยๆก่อนนะ เกมนี้ระบบค่อนข้างน่าสนใจนะทุกคนนะ ภาพก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลย นะใครที่อยากลองเล่นก็ลองไปโหลดใน Steam ได้เลยนะฮะตอนนี้ก็เล่นฟรีนะซึ่งไม่แน่ใจว่าอนาคตถ้ามันเพิ่มระบบออนไลน์มาไม่แน่ใจว่ามันจะฟรีหรือเปล่านะฮะทุกคน โอเคมา ได้เวลาทำแผ่นไม้สิบอันนะขอสิบอันก็พอ ปึ๊บ เยี่ยมภารกิจเสร็จสิ้น ต่อไปสร้างเครื่องเก็บน้ำนะ ว้าเลเวลตัวละครอัปเกรดด้วยนะ เครื่องเก็บน้ำใช้อันนี้นะฮะเราขาดอีกห้าอันนะ ชิวๆนะไปอย่างรวดเร็วนะฮะคุณผู้ชม วิกวางมันเข้ามาในฐานนะทุกคนเราต้องลองสีมือหน่อย ขอแบบหัวเน้นๆเอ้า เดี๋ยว ทำไมพี่แกอ๋อเราต้องคลิกขวาค้างก่อนนะ ถ้าเรากดคลิกซ้ายเลยมันจะไปเลยนั่นเอง นะได้มาแล้วครับผมตัวรับน้ำฝนเลเวลหนึ่งนะแสดงว่ามีให้อัพเลเวลอีกแน่ๆเลย เยี่ยมไปเลยเราก็จะมีน้ำกินแล้วทีนี้ ต่อไปเข้าไปในเมืองแล้วหาเศษเหล็ก อู้วะได้เวลาประจนไปแล้วตะกอง โอ้ของในตัวเราก็ฟูอยู่เหมือนกันนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป โอเคดูเหมือนว่าจะมีหลอดอาหารกับหลอดเลือดนะทุกคน หลอดอาหารน่าจะเป็นสีแดงรูปกระเพาะอาหารหลอด หลอดน้ำก็มีเนาะแล้วก็มีง่วงนอนด้วยนะเราต้องนอนด้วยนะทุกคนเกมนี้ เออเจ๋งเจ๋งน่าสนใจเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมีซอมบี้ด้วยว่ะเฮ้ยเราเจอซอมบี้แล้ว อยากประลองกับซอมบี้ว่ะ มันจะโหดสักแค่ไหนกันเชียวซอมบี้ซอมบี้เก็บไหน ดูแด พี่ พี่ พี่โอ้ย เอ้ยพี่โหหลายนัดอยู่นะ โอ้พี่แกถึกอยู่นะทุกคน อืม นักท่องเที่ยวชัดๆเลยนะแต่งตัวสไตล์นี้ เฮ้ย คนคนนี้ คุณจะได้ไปสบายแล้ว โอ้ยพนักงานบริษัทเหรอ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุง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 ใจเย็นลุง ลุงผมขอหยิบธนูหน่อย <laughs> โคตรเจ๋งเลยอ่ะเอ้ยซอมบี้เกมนี้เจ๋งอยู่นะทุกคน เอ้ยไม่ขี้เหร่นะเกมเล่นฟรีตอนนี้ นี่นี่ได้เศษเหล็กมาด้วยเยี่ยมเราต้องการเศษเหล็ก เฮ้ยตรงนี้มีทางเข้าพอดี ขอเปลี่ยนเป็นอาวุธระยะประชิดก่อนนะ นี่อะไรไว้ เสียงอะไรวะ เสียงซอมบี้อ่ะนี่นึกว่าเสียงคนกล <laughs> เหมือนเสียงคนกลเลย โอ้ยซอมบี้ซอมบี้ เฮ้ยอ๋อกดคลิกขวานะมันจะ แดดหลบได้นะทุกคนนี่ไงใส่ก่อนได้เปรียบ นี่ไง เอาไม่ตายอีก ถึกเหรอถึกเหรอตาย ตายแบบอหังการเลย ขึ้นไปได้ไหมเนี่ย โอ้โห มีสิ่งกีดขวางแล้วก็พยายามขึ้นมาจนได้นะทุกคน เฮ้ยทำไปเล่นไป อุ้ยโอ้ไม่เจ็บเว้ยโดดลงมานึกว่าจะเจ็บ นี่อะไรกองขยะเอ้ยเก็บได้ด้วย โอ้มีของไว้มีของรูดรูดรูด รถเหรอ เอ้ยรู้สึกว่าเกมนี้จะมีรถด้วยนะทุกคน เฮ้ยน่าสนใจ ถังขยะ เอ้ยเศษเหล็กเยอะจังวะโอ้โหภารกิจเสร็จสิ้นเลย อุ้ยมีสร้างห้องครัวด้วยโอ้เจ๋งเจ๋ง แต่ไหนๆก็มาแล้วสำรวจให้ทั่วก่อนนะแล้วค่อยไปทำ quest ต่อเนาะ มีเงินด้วยนะ นี่อะไรอุ้ยอะไรเนี่ยโอ้โห รูทยาวๆไป ฟาร์มครับฟาร์ม เฮ้ยรถนี่ อ๋อเป็นซากรถนะ เฮ้ยอะไรอะ รูทของในรถได้ด้วยโอ้มีแบตเตอรี่ด้วยเฮ้ยเจ๋ง เฮ้ยเจ๋งว่ะ อันนี้ล่ะ โอ้มีเศษเหล็กว่ะ อันนี้อะไรเว้ย เอาจริงเอาจริงเสียงซอมบี้แม่งเหมือนเสียงคนนอนอะ เฮ้ยมีรถสิบลงสิบล้อด้วยเว้ย อันนี้เราอุ้ยชิบโอ้โห ไอ้เหี้ยตกใจหมด อื้ออื้อ อื้อ อื้ออื้อ เหี้ยมาไม่บอกไม่กล่าวฮัลโหล แม่งเอ้ยตกกระจายหมดเลย ไม่เอานะไม่ดีมาทำให้คงหัวใจวายอย่างนี้เดี๋ยวก็ตุยพอดีหรอก อุ้ยอะไรเนี่ยชุดซ่อมรถโอ้เจ๋งแมวเลยโอ้ ของเต็ม ชิบหายแล้วคุณผู้ชม อาหารก็ไม่หิวทิ้งเลยดีวะ ใบไม้ เต็มสแต็กแล้วทิ้งไงอะ อ่าทิ้งไงวะ วาง เออนี่นี่นี่ อุ้ยที่ซ่อมรถน่าจะสำคัญนะ ของรีเลย อุ้ยที่เหลืออุ้ยอยากได้วะทำไงดี ของแต่งอะทุกคนอุ้ยซอมบี้แล้วเอ้ยโอ้พี่มาไวเกิน อี อีเจอท่ามดสลบอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้เยอะเยอะเยอะโอ้โหพี่แกมาเยอะเหลือเกิน อืมอืม อืมอุ้ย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 เจ็บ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 วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนโอ้ยเยอะเกินเยอะเกิน เยอะเหรอเยอะแล้วไง เยอะแล้วไง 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 แล้วไง เยอะแล้วไง โอ้ยชิบหายไม่โดน นี่ไงเก็บในตัวมายิงต่อ อืม easy very easy ไม่เคยเล่นเก็บยิงซอมบี้ที่ไหนแล้วมัน very easy ขนาดนี้นะ อืม ซาบุย easy สุดๆฉุดไม่อยู่ อันนี้อะไรวะเอ้ยมีของเว้ยรูดรูดรูด ว้าวมีกระสุนปึงกระสุนปงมากเลย นี่ มาโรยต่อ มาไม่บอกไม่กล่าวเลย ทำเอาอ้วหัวใจวัวตาพอดี โอ้ย อุ้ยมีซอมบี้ว่ะนี่อะไรวะ อันนี้ไม่มีอะไรนะเฮ้ยมันจะมีของบนโต๊ะปะ ระเบิดขวดโอ้ my god มีระเบิดขวดด้วยเยี่ยม นี่อะไรเว้ยโอ้ยระเบิดขวดอีกแล้วขวดน้ำเปล่านี่หว่า อืมของเราเต็มแล้วว่ะทุกคน เราน่าจะเฮ้ย เดี๋ยวนะ โอ้ my god คุณสามารถซ่อมรถได้โดยการกด S เมื่อคุณยืนอยู่หน้ารถ คุณสามารถเติมเชื้อเพลิงได้โดย ดูที่ถังน้ำมันเชื้อเพลิง ของยานพาหนะและกด F คุณสามารถปรับเปลี่ยนยานพาหนะได้หลังจากที่คุณสร้างโรงรถ เฮ้ยเราได้รถแล้วว่ะทุกคนโห เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แกพี่แกมาจากจากไหนก่อนพี่น้องเดี๋ยวก่อน พี่น้องใส่ก่อนได้เปรียบ นี่นี่ นี่ อีกทีหนึ่งอือสี่ทีก็ตายแล้วฮะซอมบี้มันกระจอก เฮ้ยเราเก็บของในรถได้ไหม เฮ้ยเก็บของในรถได้ โอ้โหขอบคุณมากเลยฮะ อุ้ยแหลมแมวเลยว่ะทุกคน รถมันนะขับได้ใช่ไหม ลองขึ้นดิโอ้ โหนี่มันรถใหม่ชัดๆเลย น่าจะจงใจให้เราได้นะฮะรถคันนี้ เพราะมัน รถใหม่เลยเนี่ยหลอดเต็มอะไรเต็มหมด ถือว่าเยี่ยงปลาเลย เฮ้ยแล้วเรา ช่องเก็บของตรงไหนวะ เอ๊ะ หยิบทะลุกำแพงได้ด้วย ล้ำอนาคตอีกแล้ว <coughs> โอ้ยเดี๋ยวเราค่อยมาเอารถนะ โอ้ฟาร์มของเยอะๆเลยงานนี้ easy เลย โลภเจียด โอ้โหนี่อะไร นี่อะไรนี่อะไร โอ้โห อยากได้ปืนอยากได้ปืน อยากมีปืนยิงกับเขาบ้างอ่ะ มีไหมอ่ะฮัลโหล ดูเหมือน นี่จะเปิดได้ไหมไม่ได้อ่ะ ต่อยก็ไม่ได้ โอ้ยสำรวจเพลินว่ะเกมนี้ นี่ร้านอาหารนะ เท่าที่ดู ก็ ไม่มีอะไร หรือเปล่าหรือว่าเราต้อง มาที่เตาแต๊สเอาไม่ใช่ถังขยะ หมกแล้วอ่ะไม่มีอะไรแล้วทุกคน มาดูบ้านหลังนี้ต่ออุ้ยบ้านหลังนี้มีโจทย์ได้ยินเสียงอยู่ นี่มันโอ้โห วางเป็นขวดนี้หยิบไม่ได้เลยเหรอ โอ้ยกาวโอ้โหของดีเยอะ ซึ่งไม่รู้ว่ามันเอาไปทำอะไรได้ก็เถอะนะ แต่เรามีน้ำด้วยนะทุกคน นั่นไงมาแล้ว <coughs> นั่นไงโอ้โหอืออือ ท่าน บอกให้ดับเพลิงไงดับเพลิงมา ไล่ชาวบ้านได้ไงก่อน โอ้ย ถังขยะรูดให้หมดฮะ ตอนนี้มีอะไรก็โกยมาให้หมดก่อน โลภไปก่อนโลภไปก่อนเฮ้ เลิกไปเกินนี่กล้วยปิ้งช็อกโกแลต นี่อะไรเว้ย ปัจเจช่องเก็บของเต็มโอ้โห มาเปิงเลยปัจเจอีกแล้ว โอเคช่างมังละกลางนี่ก็อุ้ยมีเศษเหล็ก ช่องเตียง เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้ตกใจหมดนึกว่ารถมอไซค์ โอ้รถมอไซค์ขับได้นี่แหลมแมวเลยนะทุกคน เดี๋ยวของเก็บก่อน อยู่ลีลีก็ได้ล็อกมาฟรีครั้งหนึ่ง ถูกใจอ้วจริงๆเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ขอเหล็กมาไว้ตัวก่อนนะ ผู้รอดชีวิตแต่ละคนในนั้นมีความหิวกระหายและความเหนื่อยล้าชิบหายแล้ว ลดไปครึ่งหลอดกินกองก็ได้อ้อ อาหารกระป๋อง ขึ้นกระติดเดียวเอง โอ้โหเอาให้เต็มเลยไป โอ้ขึ้นน้อยนะรู้สึกเหมือนจะง่วงแล้วด้วย อู้ยเศษเหล็กเศษเหล็ก โอเคเราน่าจะได้เศษเหล็กพอประมาณแล้วล่ะนะทุกคน แล้วดูอู้หูเดี๋ยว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  โอ้ โอ้โหนี่มืด มืดแบบมืดมิดเหมือนอนาคตประเทศไทย มองไม่เห็นอะไรเลย เดี๋ยว รถกูอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้มืดจัดทุกคน โอ้พี่แกเล่นแรงมาก อยู่ดีๆก็มืดกระทังหังเลยแล้วกูจะมองเห็นอะไรไหมเนี่ย โอ้รถอยู่นี่รถอยู่นี่เออรถมีไฟแน่ๆเลยใช่ไหม โอ้โหไฟก็ไม่มี <laughs> ไฟหน้ารถก็ไม่มี หรือว่าต้องกดเปิดวะ <coughs> เปิดไฟหน้ารถไง เอ้ยมึงกินอาหารในรถเหรอ ยังไม่ใช่เวลากินนะทุกคน เปิดไฟหน้ารถไงอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบกดมั่วมาแล้ว เฮ้ยไฟหน้ารถเปิดไงอะพี่น้อง ฮัลโหล เปิดไฟหน้ารถได้ไหมนี่มองไม่เห็น โอ้โหได้รถมาแล้วเราต้องกลับบ้านมืดๆอย่างนี้ด้วยนะ ข้างหลังมองเห็นอยู่ถอยถอยนะเราไปข้างหลังก็ได้นะ โอเค โอ้ยรถสวยด้วยทุกคน ไอเหลืองไอเหลืองของเรา กลับบ้านกันเถอะ นี่โอ้โห เยี่ยมไปเลย มีรถขับตั้งแต่ต้นเกมอย่างนี้มันสะดวกสบายนะทุกคนว่าไหม กลับบ้านกลางนะเปลี่ยนมุมมองได้ป่าวะไม่ได้เนาะ นายที่โอ้ยเลยเลยเลย <laughs> เลยบ้านเลยบ้านนะรีบไปหน่อย ถึงบ้านแล้ว แต่ว่าเราต้องการเอ่อ สร้างห้องครัวต้องการเสกไม้ยี่สิบอัน เสกไม้ไม่พออีกเวงเอ้ยต้องไปตักไม้อีก แต่ดูหลังรถมีไม้ไหม โอ้มีมี โอ้ยพออยู่มั้งสิบอังยี่สิบอังเลยนี่หว่า โอ้ยังไงก็ต้องไปตักนะทุกคนรอหน่อยนะ ป้าตักไม้กล่อง โอเค โอ้รู้สึกเหมือน เหมือนเราใช้ชีวิต slow life ในโลกที่มีแต่เราคนเดียวนะ เงียบเหงาดีแท้ ไม่มีใครเลย เหงาแท้ โอ้ยพี่แกมองท้องฟ้าตอนตัดไม้ด้วยล่ะ โอ้ท้องฟ้าสวยนะทางแปลงเร่งไป พอแล้วมั้ง โอ้ พอดีละห้าสิบกว่าละ เหลือเหลือเลย รีบกลับไปกันเถอะ เดินเดินเดิน ให้ไวเลย เราต้องรีบมาพัฒนาฐานเรานะฮะ เอ้ย ไปตรงนี้ก่อน เราต้องคราฟแปรรูปไม้ก่อน ยี่สิบอันถึงแบบวะ แม็ก ยี่สิบหกอันเลย โอเค ยี่สิบอันพอ โอ้ ดีนะ เกมนี้คราฟของไวนะทุกคน กดปุ๊บมันก็ทีเดียวเลยเนาะ ไม่ต้องมารอทีละอัน ชอบชอบจริงๆเลย ทางใจ ครัวเลเวลหนึ่งนะฮะ โอ้ เจ๋งเจ๋ง เฮ้ย เจ๋งจังเลย ได้เวลาสร้างหอพักว่ะ เฮ้ย ต้องการเอ่อ แผงไม้ยี่สิบอัน เดี๋ยวเลื่อนรถก่อน เดี๋ยวมันจะบั๊กติดรถอีกนะ อันตรายนะ ต้องจอดให้เป็นที่เป็นทางหน่อย แล้วตรงนี้แหละ ไม้สิบห้าสิบนะทุกคน ไม่ถึงอีกนะ สุดยอดไปเลย แต่ผ้ามีอยู่หลังรถแน่ๆ โอ้ เหลือๆ โอ้ ต้องไปตักไม้อีกแล้ว ไกลจอดเลย ขี้เกียจไปนี่ เอาตรงนี้ก็ได้ มืดหน่อยนะทุกคน พอดีมันมืดอะทุกคน ผมก็ยังคราฟท็อตไม่ได้เลย ตึก โอ้ เก้าอันเอง น่าจะไม่พอ เฮ้ย นี่อะไรวะ เอ้ย เบอร์รี่เหรอ นี่มันอะไร แถวบ้านเรา ละแวกบ้านเราไม่น่ามีซอมบี้นะทุกคน เพราะงั้นเราจะไม่ตายนะ ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น โอ้ ยี่ห้าอันขออีกต้นนี้ต้นเดียวแล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยวตัดไม้แล้วมีเลือดออกมาได้ไงวะ ต้นไม้มีเลือดเนื้อหรือ อ้าว อ๋อ มีทางเข้าตรงนี้ เฮ้ย กวาง โอ้โห กวางทะลุมิตินี่หว่า อ๋อ ยังอัปเกรดไม่ได้นะทุกคน เราต้องการอีกสี่อันนะ พอ เจาะ ไป ห้องพักเว้ย เราจะได้นอนนะทุกคน ค่าความง่วงเราลดลงมาเหลือครึ่งหนึ่งแล้ว ซึ่งเราต้องง่วงอย่างแน่นอนอยู่แล้วนะ หอพักเลเวลหนึ่งว่ะ เฮ้ย เพิ่มจำนวนประชากรค่ายเป็นสอง เฮ้ย เพิ่มไงวะ พักผ่อนก่อนแล้วกันนะทุกคน ค่อยเจอกันตอนเช้า โอเค good morning นะทุกคน เราตอนนี้ก็เช้ากันแล้วนะ ดูเหมือน quest ต่อไปนะฮะ จะให้เพิ่มจำนวนประชากรนั่นเองนะ แต่ว่าก่อนที่เราจะเพิ่มจำนวนประชากร เดี๋ยวเรามาเพิ่ม skill กันก่อน นะฮะ มา เรามาเริ่มที่สายอาวุธก่อนเลยเนาะ มาที่อันนี้ก่อนเลยข้อมูล skill นะฮะ เราจะเพิ่มความเสียหายระยะประชิดเนาะ จะได้ตีง่ายๆต่อเนาะ แล้วก็ความเร็วในการ reload กระสุนพิเศษนะ โอเค อัพ อัพฝ่ายนี้ไปก่อนเนาะ เน้นพลังโจมตีก่อน ผมไม่เอาก่อน อันนั้นปืนนั้น อืม เลือด เพิ่มพลังชีวิต โอ้ หมดแล้วนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ สำหรับ part แรกนะ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผม ถ้าอยากดูกันใน part ต่อไปเนาะ สำหรับ part นี้เดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะ เอ่อ ตัดคลิปยาวเกินไปเนาะ โอเค เดี๋ยวมาเจอกันใน part หน้านะฮะ เราจะออกไปสำรวจด้วยรถคันสีเหลืองคันนี้ต่อนั่นเองนะฮะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะ ที่เข้ามารับชมนะ บ๊ายบาย ลาโกย โย โย อะเจอะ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 เอ้ย เฮ้ย อาเฮ้ย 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 อาเชอะ อาเฮอะ อาเกอะ อาเตอะ อาเตอะ